เข้ามากดไลค์กดแชร์เจ้าของพรรคคนหนึ่งก็ลุงคนหนึ่งอยากจะเป็นนายกก่อนตาย กูเป็นมาทุกอย่างแล้ว นะ กูเป็นมาทุกตำแหน่งแล้วเหลืออย่างเดียวคือนายกกูอยากเป็นก่อนตาย เพราะฉะนั้น ถึงแม้กูจะแพ้เลือกตั้งแต่กูก็มีสวกูเป็นเจ้าของคอกสวกับน้องชายกูลุงอีกคนนึงมีอย่างน้อยๆเนี่ยคนละ100 200รวมแล้ว250คนเพราะไอ้สวพวกนี้กูเป็นคนเลือกมานะแล้วก็ลุงอีกคนก็เป็นคนอนุมัติเพราะฉะนั้นกูเป็นเจ้าของพอกเจ้าของสังกัดไอ้สวพวกนี้เพราะไอ้สวพวกนี้นะครับมันฟังแต่ นะลุงอย่างเดียวมันไม่ฟังประชาชนแต่มันกินหรือแดกเงินภาษีจากประชาชนแต่มันไม่เห็นหัวประชาชนไอ้สวพวกนี้ เป็นสวส่วนใหญ่นะเรียกสวแดก ภาษีประชาชนแต่ไม่เห็นหัวประชาชนมันฟังแต่ลุงสองลุง เพราะเป็นคนแต่งตั้งพวกมาเป็นคนจิ้มมันมา บ้านเมืองมันแม่งก็ชิบหายจนถึงทุกวันนี้ ขออนุญาตใช้คำหยาบนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนไทยแล้วเสียภาษีกูรู้สึกอดรนทนไม่ไหวขออนุญาตใช้คำหยาบนะเพราะว่ามันเหมาะสมกับไอ้สวไอ้สวะพวกนี้บางคนกูไม่ได้เอ่ยชื่อมึงมึงไม่ต้องมาฟ้องกูหมิ่นประมาทมึงฟ้องมากูฟ้องสวนเลย คราวที่แล้วพวกมึงฟ้องกูมากูสวนทันทีเลยเพราะมึงไม่ใช่พ่อกู มึงคือขี้ข้าของประชาชน มึงคือขี้ข้าของประชาชนคือมึงเป็นผู้แทนประชาชนสวพวกมึงนะถึงแม้มึงจะมาจาก คณะคสช.ก็คือมาจากสองลุง นะครับแต่มึงต้องแดกภาษีประชาชนคือแดกภาษีกูจริงไหมครับพี่น้องถ้าจริงกันก็กดไลค์กดแชร์กันไปกูไม่เคยกลัวมึงพวกมึงฟ้องมานะเพราะมึงไม่ใช่พ่อกู นะไอ้สวพวกนี้ผมจะเรียกว่าสวสวะ หรือจะเรียกว่าขยะก็ได้เป็นคำเปรียบเปยกูไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงกูเป็นนักกฎหมายกูรู้ว่าสิ่งที่กูพูดนั้นไม่ได้ผิดกฎหมาย นะกูไม่เคยเกรงกลัวกับไอ้สวสวะพวกนี้บ้านเมืองแม่งชิบหายนะ นะบ้านเมืองเสียหายชิบหายเพราะไอ้สวสวะพวกนี้ จะ3 เดือนอยู่แล้วเลือกตั้งมาพวกมึงก็ ทวงความเจริญ ไม่ยอมโหวตทั้งที่มึงมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา272ทับวรรค1วรรค2เขาบอกให้พวกมึงโหวต เขาไม่ได้บอกว่า ให้พวกมึงงดออกเสียงหรือหนีประชุม นะหรือไม่เห็นชอบเขาบอกให้มึงอะนะยกมือโหวตนายกนะครับแต่พวกมึงก็ไม่ทำงานไอ้สวะ ไอ้พวกสวะบางคนแล้วก็เป็นสวะเสียงส่วนใหญ่ไอ้สวสวะพวกเนี้ย มึงไม่ได้ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา272เพราะ พวกมึงก็ไป ให้มีคำถามพ่วงในมาตรา272ว่าให้สวมีสิทธิ์โหวตนายกมึงก็โหวตไปสิครับ และการที่พวกมึงนะไอ้สวะทั้งหลายในการที่จะโหวตเลือกนายก หลักเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญก็คือว่ามึงต้องฟังเสียงประชาชนไม่ใช่ฟังเสียงพ่อมึง ที่เขาแต่งตั้งมึงมา ทุกวันนี้มึงฟังเสียงพ่อมึงแต่มึงแดกเงินภาษีจากประชาชนจริงไหมครับพี่น้อง นะครับ มึงไม่ได้เห็นหัวประชาชนทั้งที่มึงแดกทุกเดือนเดือนละแสนกว่าแสนกว่าแล้วมึงก็ไม่ค่อยได้เข้าประชุมหรอกเข้าไปมึงก็นั่งหลับ มึงเป็นทั้งเบาหวานความดันหัวใจซึ่งผมเองอยากจะเรียกไอ้พวกสวะพวกนี้ว่าสวหวานดันใจจุกรู จุกรู จุกรูจุกรูเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง คือมึงไม่ทำหน้าที่บ้านเมืองชิบหายภาพลักษณ์ประเทศชิบหายประเทศกลายเป็นประเทศไทยเป็นผีหัวขาดไม่มีนายก ก็ต้องเอาใช้บริการลุงอีกคนหนึ่งตั้งแต่ ยึดอำนาจมาก็เป็นรักษาการไป นะบ้านเมืองก็จะทำอะไรที่มันโครงการใหญ่ๆอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะกติขาดไกลพวกสวถ่วงความเจริญบางคนบางท่านแต่กูไม่บอกว่าไอ้คนไหนก็คือไอ้สวเสียงข้างมากที่พวกมึงถ่วงความเจริญ นะถ่วงความเจริญวันๆถ่วงไม่พอปากหมาอีก เดินสายออกทีวีช่องนั้นช่องนั้นทำตัวเป็นผู้วิเศษ เป็นเจ้าของประเทศ นะออกไปช่องนั้น พิธากูก็ไม่เลือกมีตำหนิ เศรษฐากูก็ไม่เอาเลี่ยงภาษีพรรคเพื่อไทยกูก็จะยุบพรรคก้าวไกลจะยุบ อย่างนั้นมึงก็ให้พ่อมึงเป็นนายกซะก็หมดเรื่องไอ้สว ไอ้สวะ นะจริงไหมครับพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ คือมึงเป็นซะเองสิไอ้สวสวะทั้งหลายอะแกก็แก่แล้ว แต่มึงทำตัวเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเลยไม่พอแม่งดูถูกประชาชนว่าโง่ ด่าประชาชนเป็นอันธพาลเป็นหมาเยี่ยวรถภูเขาทอง นะหอกหักสากกระเบือเอ้ย นะกินแดกภาษีแต่ด่าประชาชนโง่อันธพาลทำลายชาติเป็นหมาเยี่ยวรถภูเขาทองบางคนมันด่าประชาชนเป็นไฮยีน่า ใครเห็นต่างกับมันเป็นไงมันรับไม่ได้ นะยื่นฟ้องศาลบ้างแจ้งความตำรวจให้จับประชาชนโอ้นะ พวกสวะทั้งหลายเอ้ย กินหรือแดกภาษีมาจะ5 ปีแล้ว ถ่วงความเจริญจนทุกวันนี้ เป็นประเทศเดียวในโลกกาลาแลนด์ ไม่มีความเจริญก้าวหน้า เลือกตั้งมา คนชนะเลือกตั้งแต่ปรากฏว่าไง แม่งไล่เป็นฝ่ายค้าน นะแล้วก็ร้องเรียนกกต.หยุดปฏิบัติหน้าที่รอโดนยุบพรรค นี่คือพฤติกรรมของพวกมันเพราะฉะนั้นเนี่ยการยึดอำนาจ นะแล้วก็การที่มีสวสวะพวกนี้ทำให้ประเทศชาติไม่เจริญ นะพวกมึงต้องรับผิดชอบในความชิบหายของประเทศชาติจริงไหมครับพี่น้อง นะครับจริงไหมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กัน นะครับนะ นะนี่คือ นะความเลวร้ายของสวสวะ เท่านั้นไม่พอพรรคเพื่อไทยก็ไม่รู้เป็นอะไรอยากจะเป็นรัฐบาลจนตัวสั่น จนถึงขนาดฉีก MOU กับก้าวไกล ทั้งที่ก้าวไกลก็บอกจับมือไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันนะพรรคเพื่อไทยก้าวไกลจับมือไปด้วยกันมันตั้งรัฐบาลไม่ได้วันดีคืนดี พรรคเพื่อไทยเจ้าของพรรคไม่ยอมครับกูอยากกลับบ้านกูอยากกลับบ้านกูคิดถึงบ้านกูโกหกประชาชนมาแล้ว20 ครั้งว่ากูจะกลับบ้านแต่กูไม่กลับ เหตุที่กูไม่กลับไม่มีใครก็ห้ามมึงกลับหรอกแต่มึงกลัวติดคุก มึงก็เลยคิดว่างานนี้จัดตั้งรัฐบาลนี่กูไปคุยกับลุงถ้า ลุงไปเดินเรื่องอภัยโทษกูได้กูไม่ต้องติดคุกกูก็ยอมหมดนะ ประชาชนด่า นะ สมัยหน้าสูญพันธุ์กูก็ยอม นะครับ แล้วปรากฏว่าไงไม่สำเร็จ กลับบ้านไม่ได้เหมือนเดิม นะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะก็เป็นตัวปัญหารองมาจากก้าวไกลรองมาจากสวเนี่ยตัวปัญหาเลยสวะพวกเนี้ยสวเนี่ยตัวถ่วงความเจริญประเทศชาติจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า รองลงมาก็คือพรรคเพื่อไทยถ้าประกาศชักจับมือก้าวไกลตลอดไปเลย8พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม แล้วเราก็เสียงข้างมาก312คะแนน312มันคือเสียงข้างมากเกิน250ให้ลุงสองลุงมึงจับมือกันไปแล้วก็จับมือกับอนุทินไปแล้วให้พวกมึงเป็นรัฐบาลไปมึงก็ไปไม่รอด ถึงแม้มึงจะมีสวก็เรื่องมึงไปแต่มึงบริหารประเทศยังไงก็ปล่อยไปแต่ว่าเพื่อไทยกลับไปสร้างเรื่อง อยู่ดีๆก็ฉีก MOU บอกว่าใครๆก็ไม่เอา ก้าวไกล แต่วันนี้ปรากฏไงอยากจะเอาเสียงก้าวไกล มายกมือให้กับตัวเอง ซึ่งเคย ทำลาย MOU มาบอกช่วยยกให้กูหน่อยแล้ว151เสียงอ่ะเหลือประมาณ150 149ยกให้กูหน่อย ที่ผ่านมาผิดไปแล้วทุกวันนี้ต้องจัดตั้งรัฐบาลสลายขั้ว ทำเพื่อชาติ นะทำเพื่อปากท้องประชาชนผมฟังแล้วผมงงเลยนะพรรคเพื่อไทยจะทำเพื่อชาติ ทำเพื่อชาติอะไรวะชาตินี้หรือชาติหน้าหรือชาติหมาผมก็ไม่รู้นะว่าพรรคเพื่อไทยเขาบอกเขาทำเพื่อชาติ ผมก็มานั่งคิดไปว่า1ชาติไทย2ชาติหน้า3ชาติหมาตกลงพรรคเพื่อไทยจะทำเพื่อชาติไหนครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักเข้ามาครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นประเทศนี้เป็นของเรา จุกรูจุกรูครับพี่น้องครับทับทุกแพลตฟอร์มนะครับเราถ่ายทอดพร้อมกัน3แพลตฟอร์ม นะทำเพื่อปากท้อง นะพรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องเดินหน้าเพื่อปากท้องของประชาชนผมก็ฟังมาแล้ว ปากท้องของมึง ของเจ้าของพรรค นะของคณะกรรมการบริหารพรรค หรือปากท้องของประชาชนวะผมเห็นพรรคเพื่อไทยกับพรรคต่างๆถกเถียงกันแม่งถกเถียงกันแก่เรื่องที่ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลผมไม่เห็นมันถกเถียงกันเพื่อประชาชนเพื่อปากท้องของมึงหรือปากท้องของประชาชน พี่น้องว่าไงล่ะครับ นะ มันดูแล้วเนี่ย มันยังไงนะมันต้องเสียสัตย์เพื่อชาติ หาเสียงไว้พรรคเพื่อไทย ปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สว ทำไมแต่กลับไปขอเสียงจากสวและก็ไปจะจับมือกับลุง พอด่าหนักเข้าหนักเข้าก็โอ้ยเอาไงดีวะคนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ก็ยังจะหน้าด้านไปต่อ นะอย่าหน้าด้านไปต่ออ้างว่าประเทศต้องเดินหน้าโอ้โห ประเทศหรือมึงว่าต้องเดินหน้า